คือข้องใจมากๆนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้ วันนี้หายข้องใจแน่นอนผมก็จะมาแกะกล่อง สำหรับ รองเท้าวิ่ง Qiaodan Plaid จุด สองจุดศูนย์ นะครับ คือ มีแล้วนะครับ สองจุดศูนย์ แต่ หลายๆคนบอกกันมาว่า Plaid สองจุดศูนย์ สีใหม่โฟมนุ่มขึ้นโฟมนุ่มขึ้น มาดูกันครับว่ามันนุ่มขึ้นจริงไหมนะครับ ว่าเขาแอบปรับอะไรมายังไงบ้างนะครับ นี่ Plaid สองจุดศูนย์ อ่าไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส แต่ตัวนี้เป็นสี เออ แล้วเขาบอกว่ามันไอตัวแรกเนี่ยโฟมมันแน่นๆใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นสีแรกๆสีแดงเลยนะสีแรกเอ่อที่ผมสั่งมาเนี่ยตอนแรกเลยสีแดง ตัวนี้เนี่ยสีขาวก็คือสีใหม่ๆนะโฟมจะนุ่มขึ้น ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่า โฟมที่นุ่มขึ้นที่เขาบอกกันมาเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่ายังไงนะครับ ลองทักไปถามเจ้าหน้าที่ Qiaodan เขาก็งงๆนะครับ ว่าเอ้ย ตกลงมันยังไงโฟมมันปรับหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันปรับอะไรนะครับ แต่ว่าเราลองมาพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องแล้วเดี๋ยวผมเอาไปวิ่งเอาไปวิ่งเทียบกันด้วยอ่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไปวิ่งเทียบกันให้เพื่อนๆดูได้ ด้วยนะครับนี่ สีขาว เมทัลลิก สีนี้เนี่ยผมตอนแรกเนี่ยคือต้องยอมรับตามตรงนะ ผมใส่น้อยมากๆ Plaid สองจุดศูนย์นะไม่ใช่ว่าไม่ชอบ feel นะครับ แต่ว่าไอ้กลางเท้าเนี่ยมันค่อนข้างคอด ซึ่งผมมีอาการแบบเท้าแบนนะเพื่อนๆ แล้วกลางเท้ามันจะล้นออกมา ประมาณหนึ่งทำให้แบบรู้สึกดันอุ้งครับ ตั้งแต่ Plaid หนึ่งจุดห้า แล้วที่คนเขาชอบชอบกันนะแต่ผมเนี่ยใส่แล้วมันรู้สึกแบบ ผมชอบ feel feeling นะ แต่ว่ามันดันอุ้งครับ เลยใส่แล้วไม่สบาย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ มาตัว Plaid สองจุดศูนย์ เนี่ย มันก็ ซิ่งขึ้น เอ่อกลางเนี่ยกลางเท้าเนี่ยพื้นเนี่ยมันคอดลงด้วย อ่ามันแคบแคบลงจาก แคบลงจาก หนึ่งจุดห้า นิดนึงด้วยครับ ในความมั่นคงเนี่ย แล้วก็กลางเท้าเนี่ยที่เขาคอดอยู่แล้วมันก็คอดลงไปอีก อ่าตัวนี้ เฮ้ยบีบบีบนุ่มไหมเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะผม มีชอซีมาวัดแล้วตัวนี้ ก็ สองพัน บาท ค่าก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับแบบ ถ้าในแลบเนี่ยเท่าที่ผมไปสอบถามผู้ที่มีประสบการณ์มานะครับเขาจะใช้ราคาประมาณ สามหมื่น ในที่เป็นตัววัดตัว ชอเนี่ย อ่าตัววัดโฟมเนี่ยความหนาแน่นของโฟมเนี่ยตัวสามหมื่นเลยตัวนี้ สองพัน ก็พอลองเทียบค่าเนี่ยมันใกล้ๆกันเลยมันต่างประมาณหนึ่ง ต่างกันประมาณสองประมาณสามครับจากตัวที่สองตัวละประมาณ สองสามหมื่นครับ อ่า Plaid สองจุดศูนย์ ก็เป็นตัวรองเท้าสายซิ่งทำความเร็วตัวท็อปสุดของทาง Qiaodan ครับหรือว่า กังฟูที่เรารู้จักกัน upper เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องระบายอากาศตัวนี้คือระบายอากาศได้ดีมากๆเจาะรูปรับมาใหม่เนี่ย แล้วก็เป็นทรง Sock Light นะครับ อ่าทรง Sock Light เป็นแบบว่าคล้ายๆสไตล์พูดง่ายๆคือคล้ายๆ Alphafly ครับ คล้ายๆ Alphafly เลยฝั่งฝั่ง Qiaodan Plaid เนี่ยคล้ายๆ Alphafly ฝั่ง พี บี เนี่ย Qiaodan พี บี เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ Vaporfly นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้จักนะครับ แบรนด์ ก็แบรนด์ของ ขออนุญาตพูดชื่อเพื่อนๆอาจจะ รู้กันอยู่แล้วนะแบรนด์ตัว N นะครับ อ่ารุ่น Alphafly กับ Vaporfly ก็เหมือนเดิมอ่า ลองวัดชอคร่าวๆก่อนแล้วกันเอาตรงพื้นแบนๆก่อนนะครับ อ่าพื้นแบนๆก่อนนะ ระหว่างตัวเดี๋ยวน้ำหนักด้วยเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักด้วย เท่าไหร่ ประมาณ สามสิบห้านะ ความนุ่มระดับสามสิบห้านี่คือไม่ไม่แข็งนะครับ อ่าความนุ่มไม่ที่ที่แบบไม่เกินสี่สิบนะคือนุ่ม อ่าสามสิบห้านุ่ม พื้นสามสิบห้าแล้วตัว ตัวอ่า สีแรกล่ะ ถ้าสีแรกต่างกันประมาณหนึ่ง ความนุ่มประมาณสามสิบหก ตัวสี สีใหม่เนี่ย อ่าสีใหม่จะน้อยกว่าน้อยกว่าคือนุ่มกว่านะครับ อ่าน้อยกว่าคือนุ่มกว่าแล้วก็ข้างๆล่ะแต่ข้างๆเนี่ยวัดยากนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า เนื่องจากสีเนี่ยมีส่วนทำให้ความตึงเพิ่มขึ้นอีก อ่าสีมีส่วนของความตึงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็พื้นผิวมันไม่เรียบด้วยแต่เดี๋ยวไปเอา feel ไปเอา feel ตอนวิ่งจริงดีกว่าครับ เบื้องต้นน่ะถ้าเกิด อ่าผมวัดน่ะ ชอน่ะ มันจะมีขีดขีดอยู่เราวัดตรงขีดขีด สี่สิบห้า เฮ้ยมันนุ่มกว่าจริงนะเพื่อนๆ กดหลายรอบแล้วน่ะ เออ ข้างบนเนี่ยไม่เท่ากันนะแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีส่วนของ สีด้วยแต่นี้มันก็เคลือบนะ อ่านี้ก็เคลือบนะครับข้างหน้าล่ะ ประมาณสามสิบนิดๆสามสองสามสาม อ่ามากกว่ามากกว่าสีผมว่าสี มากกว่าประมาณหนึ่งประมาณสองเนี่ยผมว่าสีแต่ว่าเมื่อกี้ด้านบนน่ะ ด้านบนมันนุ่มกว่าเยอะ อ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างเอาข้างซ้ายดู ด้านบน สี่สิบห้าอ่าจริงโอเค สี่สิบห้า เฮ้ยจริงเพื่อนๆ ถ้าถ้าไม่เรื่องสีนะห้าเลย ต่างกันห้าครับ ต่างกันที่ระดับห้าครับ ความนุ่มเนี่ยต่างกันที่ระดับห้าเลยระหว่างตัว ตัว สีใหม่เนี่ยที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยสีขาวเนี่ยสีใหม่ แล้วก็สีแดงสีแรกนะครับแล้วน้ำหนักล่ะ ข้างขวาสองร้อยสี่สิบกรัมสีแดงล่ะ สีก็มีผลต่อน้ำหนักเหมือนกันนะครับ เท่ากัน อ่าสองร้อยสี่สิบเท่ากัน สองร้อยสี่สิบเหมือนกันข้างซ้ายข้างขวาล่ะอ่าข้างซ้ายของสีใหม่ สองร้อยสี่สิบสองเพราะว่ามีแท็ก ก็สองร้อยสี่สิบเหมือนกันถ้าถอดถอดแท็กออก น้ำหนักเท่ากันนะครับแต่ความนุ่ม ความนุ่มโฟมชั้นบนมีความนุ่มกว่าระดับ ระดับห้าครับ ห้า เอช ซี เลย สำหรับความนุ่มด้านบน คืออาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเพื่อนเพื่อนๆหลายคนก็บอกกันมาว่ามันนุ่มขึ้นในสีใหม่อ่ะให้ดูหน้าตานะครับสีใหม่นี้ก็คือเขียน อะไรเนี่ย sample วะ sample น่าจะเป็นแบบว่าเหมือน อาจจะ สี ล้อมาจากสีน่าจะเป็น ตัวตัวทดลองอะสีตัวทดลองอะไรประมาณเนี้ยที่เป็นแบบมันรองเท้ายังไม่ได้ทำสีอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่า feeling มันต่างกันไหมครับแล้วก็มีคาร์บอนนะครับเหมือนกันเหมือนตัวแรกเหมือนกันคาร์บอนเต็มผืนเหมือนกันความแข็งเหมือนกันโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปดูต่อไปนะครับว่าเดี๋ยวผมลองไปวิ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วลอง fitting ลอง sizing ให้ดูด้วยว่า มันเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูตอนวิ่งจริงนะครับผม โอเคครับนี่ก็ลองใส่แล้วนะครับผมสำหรับ ข้างขวาเป็นสีใหม่นะครับแล้วก็ข้างซ้ายเป็น สีเดิมนะครับสีแรกที่เขาบอกว่าสีใหม่มันนุ่มขึ้นครับ เท่าที่ผมสัมผัสคือตอนเดินตอนนี้นะครับ ความรู้สึกนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับว่าสีใหม่มันมีความนุ่มขึ้น ต่างกันขนาดนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองวิ่งดูเลยแล้วกันนะครับว่า มันต่างกันไหมนะครับอ่ะ ความรู้สึกผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ ว่ามันนุ่มขึ้นนะครับ มันยังเป็นความนุ่มๆแน่นๆ นุ่มๆแน่นๆเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสไตล์รองเท้าวิ่ง Plaid สองจุดศูนย์ นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะแน่นๆ ส้นเนี่ยก็จะมีความนุ่มให้อยู่ ไม่ได้แบบ firm แข็งขนาดนั้นนะครับสำหรับ ตัว Plaid สองจุดศูนย์ ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างโอเคนะครับ มีความนุ่ม แน่นกำลังดี เดี๋ยวผมลองวิ่งเร็วขึ้นอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ก็เพส สามห้าแปด สี่สามสี่เจ็ด อ่าเพสสามปลายๆ ก็ตอบสนองดีนะ เป็นตัวแข่งที่โอเคเลยครับเพื่อนๆ สไตล์รองเท้าที่กลางเท้านะมัน มีอาการแบบ เว้าเว้า เว้าตรงกลางคอดนิดๆแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า โอ้คนที่ เท้าแบนน่ะใส่ไม่ได้เลยนะครับมันใส่ได้อยู่สำหรับผมอะใส่ได้ แต่แค่ ถ้าเกิดเอามาวิ่งวันสบายๆเนี่ยมันจะมีอาการแบบ อ่าดันอุ้งนิดๆ ให้รู้สึกแบบรำคาญนิดๆแต่ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เท้าแบนเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหายัง ใช้ได้โอเคอยู่แล้วก็ราคาตอนนี้นะเพื่อนๆ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย คือราคาดีมากๆสำหรับเจ้า Plaid สองจุดศูนย์ เนี่ย ตอนนี้ Qiaodan เขาทำโปรโมชั่นด้วยนะครับ เหลือ สองพัน ปลายๆซึ่ง super shoe โฟม PEBA ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพัน ปลาย ชั่วโมงนี้เนี่ยหาตัวจับยากนะครับ Qiaodan คือหนึ่งในนั้น Plaid สองจุดศูนย์ ผมว่ามันไม่ได้แน่นจนเกินไปนะครับ สำหรับตัวนี้สำหรับไซส์เนี่ยก็ผมก็เลือกตรงไซส์เหมือนเดิมนะครับ ก็เหลือนี่หนึ่งนิ้วโป้งเหมือนเดิม อ่ากลางเท้าที่ผมบอกว่ามัน เว้าๆเนี่ยดันอุ้งนิดๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะ ล้นๆมาหน่อยตรงกลางเท้าเนี่ยถ้าเกิดคนเท้าแบนเนี่ยจะ สัมผัสได้พิเศษด้วย ว่ามันมีอาการดันอุ้งนิดๆนะครับแต่คนไม่ได้เท้าแบนน่ะมันก็ไม่ได้มีอาการดันอุ้งอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งเท้าซ้ายผมเนี่ย มันเหมือนจะดันนะแต่เท้าซ้ายผมไม่ค่อยรู้สึกมาก ผมว่าเท้าเท้าขวาผมว่ามันแบนมากกว่า อันนี้ก็ ใส่ ทั้งสองสีนะครับ feel เดียวกันนะครับ คือถ้าต่างก็ต่างกันน้อยมากครับ ส่วนตัวผมว่าผมรู้สึกว่ามัน มันเหมือนกันนะ มันไม่ได้นุ่มมากขึ้นนะครับ อ่าสำหรับสีแรกกับ สี สีใหม่นะครับ ผมไม่ได้รู้สึกนุ่มมากขึ้น ก็สำหรับคลิปแกะกล่องรีวิว Qiaodan Plaid สองจุดศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับไซส์ก็ตรงไซส์มาตรฐานได้เลย ตัวนี้ถ้าเกิดบวกหนึ่ง ซี เอ็ม อยู่แล้วก็เลือกเท่าเดิมได้เลยนะ ดูทั้งดูได้ทั้ง ยู เอส อี ยู ซี เอ็ม ด้านหลังก็ตรงนะครับผมสำหรับราคาก็ โปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ไม่เกินนี้นะครับสำหรับ Qiaodan Plaid สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็น super shoe ที่ค่อนข้างมี feeling ที่นุ่มแน่นเด้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้วิ่งยากอะไรนะครับ ตัวนี้คือวิ่งง่ายๆ แต่ว่าวิ่งช้าๆเลยเนี่ย pace เจ็ด pace แปด ผมก็มองว่าตัวนี้ก็ ถ้าชอบ feeling โฟมแน่นๆ เด้งๆ ก็ได้โอเคครับ แต่ถ้าเกิดมือใหม่แล้วจ๋าเลยอ่ะผมก็ ยังไม่ได้อยากแนะนำมากสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ากลางเท้าเนี่ยมันมีความคอดนิดนึง คนที่มีอาการเท้าล้มเนี่ย ข้อเท้าอาจจะยังไม่แข็งแรง อาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บมาได้นะครับ อ่า คือแต่ว่าถ้าเกิดถ้าวิ่งประมาณ pace หกหรือว่าวิ่งมาสักระยะหนึ่งเนี่ยโอเค ตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับ Qiaodan Official นะครับผมอ่าสั่ง Official ดีกว่านะครับถ้าเกิดไซส์เนี่ยได้มามันคับไปหลวมไปนะครับ เรายังสามารถทำเรื่องคืนได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็นี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปแกะกล่องรีวิว Qiaodan Plaid สองจุดศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ First Runner ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ